เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยบวชชีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะถ้วยที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นถ้วยที่สอง มีทั้งหมด2ถ้วยค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะมากินกล้วยบวชชีด้วยกันนะคะฉ่ำๆเลยค่ะอร่อยเลิศรสเลยค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะใส่น้ำกะทิ คนๆกุมพันนำกล้วยสุกไปนึ่งก่อน นะคะล้างก่อนแล้วก็ไปนึ่งประมาณ15 นาทีแล้วเราค่อยมา ใส่ น้ำกะทินะคะใส่น้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลเกลือกุมพันใส่เกลือ1 ช้อนชานะคะอร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยบวชชีค่ะมาทานด้วยกันนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะกล้วยบวชชีค่ะ ช่ำๆเลยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ กล้วยบวชชีฝีมือครูคำพันธ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ ให้ FC เราได้ดู เนื้อกล้วยก็จะเป็นหนึบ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  นะเพราะว่าครูคำพันธ์นึ่งก่อนนะคะนึ่งก่อนแล้วเราค่อยมา ใส่น้ำกะทิใส่น้ำตาล นะก็จะทำให้กล้วย เป็นหนึบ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 เคี้ยวแล้วจะอร่อยค่ะไม่เละค่ะ กล้วยเราจะไม่เละนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ คุมพันรักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านค่ะขอให้ FC ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ เฮงเฮงปังปังค่ะ FC ค่ะ เฮงเฮงปังปังค่ะ เฮงเฮงปังปังค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ